กับแก้มกับผีเขียงเสนอตอนยำผักบุ้งทอด <laughs> แม่นก็มันกับผักบุ้งทอดกับเป็นยำผักบุ้งกรอบจะได้เนาะมันไปทอดก็รู้เซฟไว้ครับเซฟไว้เนาะเพียได้เป็นกับแก้มวันปีใหม่ก่อนอื่นเลยเฮาก็ไปเสาะหาผักบุ้งเก่าๆในตู้เย็นเนาะวันนั้นซื้อมาใส่ต้มมาม่ามันกินบ่เสี่ยงครับเนาะก็เลยมาเนี่ยครับเฮามาซอยแหเป็นก้อนมันแก้มมาท่าน้อยล่ำเหลือเนอะจากนั้นเฮาก็จะมากวนแป้งสูนแป้งเนาะบ่ใส่อย่างหลายครับผมใส่กับพริกไทยแต่อันน่ะเนาะแป้งทอดกรอบนี่นะถ้าอยากให้มันกรอบเหมือนๆเฮาก็ใส่นั่นเนาะใส่แป้งเหนียวแป้งข้าวเจ้าไปตัวให้หน่อยแต่ถ้าบ่มีก็บ่ใส่ก็มันเป็นหยังครับเนาะมันถึงกรอบอย่างเดียวกันนะพอเฮาได้แป้งเรียบร้อยเฮาก็ไปสูนกับผักบุ้งที่เฮาเตรียมไว้อันนะลงไปทอดเลยครับปัดเด้อได้เลี่ยงครับนี่หมออีปอละมากำนี่ผมจะปามาแปลงน้ำจิ้มน้ำยำมันเนาะเฮาก็จะใส่น้ำตาลอูมามิผงปรุงรสแล้วก็อย่างว่าน้ำปลาเนาะมะนาวตัวก้นทักสองแว่นสองกีบเนาะอันนี้ผมจะใส่พริกเผาด้วยนะครับใครอยากเข้มข้นก็ใส่หลายๆก็ได้พริกเผานะแล้วก็ใส่นมนมสดเนาะนมอย่างก็ได้แต่นมแมวเนี่ยบ่ได้เนาะนมแมวเนี่ยเปิดใส่เหรอใส่ของหวานเนาะ <laughs> แล้วก็ผักที่เขาจะใส่ก็จะมีพริกแดงหอมแดงแล้วก็ผักป้อมผักจีเนาะสุดท้ายเลยก็จะเป็นเนี่ยสัตว์ครับเนาะนี่เป็นหมูบดครับหมูบดนี่ผมลวกมาหมดละกับกุ้งนะแต่มาทั่วดินนี่มักส่วนตัวครับใส่ไปจะนั่นนะเนาะมันล้ำดีปัดเด้อพอกะน้ำจิ้มน้ำยำเขาเรียบร้อยแล้วนี่อู้ไปผักไปน้ำลายปุ๊ปุ๊เนี่ย <laughs> เนี่ยเมนูนี่มาได้ขึ้นหาสมัยไปแอลเนาะต้องสั่งเมนูนี่ตลอดครับกับแก้มนะสุดยอดได้หลายตัวแต่ส่วนมากนี่ฮะเป็นกับแก้มนี่น้ำจิ้มน้ำยำนี่หมดก่อนสลวดเนาะเขาถึงมากินผักบุ้งเนี่ย <laughs> ก็เนี่ยก็พอกาพอพอจีนพอเจิ้นมาเนาะตักกำนี่มันเต็มปากเต็มกำเนาะมาได้เวลาแล้วกันเนาะเวลาของเฮาอยู่ตีนี่ครับมาซักโบกร่างกายจะได้แข็งแรง อย่างเหมาะวันนี้กับแก้มกับผีเขียงไปก่อนเนอะครับเนอะสวัสดีครับ